ติดตั้งแก๊สกันครับ HONDA JAZZ จี เค อันนี้ชุดติดตั้งของ เอ จี Blue Box สี่สูบ อ้าวมาดูกล่องกัน อันนี้กล่อง เอ จี Blue Box Map Sensor ครับ หรือตัวตรวจจับแก๊สรั่วอัตโนมัติ อ่า อันนี้ปลอดภัยฮะ ตัวนี้ตัว safety เลย สวิตช์แก๊สเป็น แอล อี ดี ครับผม นี่เป็น แอล อี ดี นะ ชุดสายไฟในการ wiring เข้ากับระบบรถยนต์ หม้อต้มโทมาเซโต้หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เพียงพอสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้ว หัวฉีดความต้านทาน สาม โอห์ม เหลือเฟือครับ อัตราเร่งดี การตอบสนองดี มัลติวาล โทมาเซโต้ อิตาลี อิตาลีแท้ทั้งชุด นี่ครับ ทั้งชุดเลย เดี๋ยวพร้อมติดตั้งเลย กำลังเตรียมตัวติดตั้งกัน ชุดแก๊ส เอ จี รับประกันอุปกรณ์ หนึ่ง ปี รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง ปี รับประกันไฟไหม้ หนึ่ง ปี สวัสดีครับ นัท KYY Performance หรือกิมยานยนต์ เมื่อกี้เนี่ยเราดูในส่วนของอุปกรณ์ไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Jazz จี เค ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ติดตั้งยังไงบ้าง แล้วอุปกรณ์ส่วนใหญ่วางตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของหัวฉีดก่อน อันนี้หัวฉีด ของเรียวความต้านทาน สาม โอห์มนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ตอบสนองฉับไว เหมาะสำหรับเครื่องรุ่นนี้ หม้อต้มครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า โทมาเซโต อิตาลีแท้ อายุการใช้งานยาวนาน MAP sensor อยู่ด้านนี้ เห็นไหมฮะ อยู่ด้านใน อ่า นะครับ MAP sensor ตัวตรวจจับแก๊สรั่วอัตโนมัติ แล้วก็มีกรองหัวฉีดหนึ่งตัวอยู่ด้านในสุด กรองตัวนี้เปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลเปลี่ยนทีหนึ่ง อันนี้คือชุดอุปกรณ์หน้ารถ ลองถ่าย ถ่ายโดยรวม อ่า อ่าหน้ารถนี่ฮะ หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าเราจะทำการเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ย เราจะไม่เห็นอุปกรณ์แก๊สในรถยนต์เลยนะครับ เพราะว่าเราเน้นว่าติดตั้งให้เป็นระเบียบ ให้ดูสวยงาม ให้กลมกลืนไปกับรถยนต์นะครับ เพื่อทำให้เวลาที่เราทำความสะอาด หรือว่าเราตรวจเช็คเนี่ย มันจะง่ายต่อการดูแลรักษานะ ไปดูสวิตช์กัน อันนี้สวิตช์แก๊ส อ่า อ่า สวิตช์แก๊ส นี่สวิตช์แก๊ส เนี่ยจะจะกระพริบอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ในโหมด standby อยู่ ก็สวิตช์แก๊สมีสวิตช์เดียวครับ คือบางคน บางคนคิดว่า ติดแก๊สแล้วเนี่ยเวลาใช้แก๊สจะต้องกด ใช้แก๊สหรือเปล่าไม่ต้องนะก็คือวิ่งออกจากบ้านเลยกิโลนึงเดี๋ยวเขาตัดให้เองอัตโนมัติระบบไปทำงานให้ตามอุณหภูมิน้ำของเครื่องยนต์แล้วก็วัดรอบเครื่องยนต์นะครับไม่มีอะไรต้องซีเรียสถ้าในกรณีอยากจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันบ้างก็เรากดสวิตช์ตรงกลางตรงนี้ฮะหนึ่งครั้งนะครับกดตรงนี้หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นน้ำมัน กดอีกทีก็จะเป็นแก๊สนะครับถ้าเกิดว่าระบบมีปัญหามันก็จะร้อง เตือนขึ้นมาที่สวิตช์เหมือนกันเราก็สามารถจะรู้ได้เลย ระบบจะ safety ทั้งหมดถ้าระบบแก๊สมีปัญหาจะใช้ไม่ได้แต่จะวิ่งน้ำมันได้อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยเราก็ต้องมาตรวจเช็คที่อู่ว่ามีอะไรผิดปกติอันนี้คือระบบแก๊สนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแล้วก็ใช้งานง่ายมีสวิตช์ตัวเดียว ก็ใครคิดจะติดก็ติดได้ฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ครับนะครับอ้าวถัง รุ่นนี้ใช้ถัง โดนัท สี่สิบสองลิตร ติดใหญ่กว่านี้ได้ไหมได้แต่ไม่จำเป็นหนึ่งมันไม่สวยสองมันจะนูนขึ้นมาสี่สิบสองลิตรเนี่ยกำลังดีกำลังสวยระยะการวิ่งกำลังพอประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โลพอแล้วในการเติมหนึ่งครั้ง แล้วก็ถังมีอายุการใช้งาน สิบห้า ปีเดี๋ยวดูถังใกล้ๆหน่อยนะครับดูถังถังแมกเนตสีดำผลิตในไทยนะครับมัลติวาลเป็นของโทมาเซโตอิตาลีแท้ อายุการใช้งานยาวนานเนี่ยถังใส่จะสวยพอดีมุมจะสวยพอดี ระยะของถังความเอียงทุกอย่างเราจะทำการเซตให้ถูกต้องตามมาตรฐานกรมการขนส่งเห็นไหมฮะระยะซ้ายขวาได้หมด ประมาณนี้ เห็นไหมฮะปิด พอดี คือเราเน้น สวยงามพอดี ระยะเห็นไหมฮะพอดีเป๊ะๆเลย ไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องอะไรเลยใช้งานได้นะครับ สำหรับ Jazz จี เค ตัวนี้หัวเติมอยู่ด้านนี้ เราติดตั้งแบบหลบนิดนึง เห็นไหมฮะจะมองไม่เห็นเลย แต่ว่าเติมได้ครับเติมง่าย เติมง่ายอยู่ สำหรับแจ๊ส สำหรับ Jazz จี เค เพื่อนๆท่านใดกำลังสนใจ ที่จะ เอารถคันเดิมของเรา มาติดแก๊ส โดยที่เราอาจจะยังไม่อยากซื้อรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าเนี่ยมัน เรายังไม่มั่นใจนะครับกับของเขาดีแหละรถไฟฟ้าแต่ว่าถ้าต้องการความประหยัดโดยที่ใช้รถคันเดิมแล้วก็รถคันเดิมของเราเนี่ยมาติดแก๊สได้ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยก็บาทกว่าๆก็คงจะอาจจะไม่หนีกับ รถไฟฟ้าเท่าไหร่ ที่สำคัญคือน้ำมันบ้านเราขึ้นทุกวัน ลิตรหนึ่งก็จะสี่สิบแล้วนะครับถ้าอะไรประหยัดได้ก็ประหยัด อันนี้เนี่ยชุดติดตั้ง เอ จี Blue Box นะครับติดตั้งใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง นะฮะสำหรับ KY Performance หรือกิมยานยนต์ สำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถที่จะสอบถามได้นะครับว่าใช้งานยังไงประหยัดเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับในเพจเราก็มีนะครับใน KY Performance หรือกิมยานยนต์ได้หมดนะครับลอง search ดูนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ เป็นหนึ่งทางเลือกครับ สำหรับที่ยังไม่อยากไปรถไฟฟ้า แต่เอารถแก๊สก่อน นะก็ฝากไว้นะครับเป็นผลงานหนึ่งของ KY Performance สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ